สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเม้งแดงชาแนลนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะหาเห็ดคือเก่าค่ะ เลาะหาเห็ดเบิ่งไข่เนาะค่ะพี่น้องคะ ว่าเพิ่นเริ่มสิออกหรือยังค่ะ มาค่ะ เข้าป่ามาแล้ว หนูแดงก็พ้อแล้วค่ะพี่น้อง
เห็นครับ เห็ดไข่ขาวครับ
สวัส
ดีพี่น้องสุขุสุคนครับ
กำลังแบบ
กำลังออกครับ แมงเม่าก็หลาย
เอาหลายแฮง นี่จ้ะ
งามครับ ไป พาพี่น้องไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ หาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ยามคืน ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานขนาดใด แมงเม่า มาพี่น้องครับ
บู๊ เน่าข้างกัน
เน่า ตัวนี้ใส่ได้อยู่
ตัวนี้ใส่ได้อยู่จ้ะ
แม่นครับ งามๆครับ
เน่า
ไป โอ้ กินฝุ่งเลยเนาะ พี่น้อง โอ้ แมงเม่ากับพ่อแมงเม่าครับ ใช่ครับ ไข่เขียว
ไข่เขียว
นี่ จักดอก
สามจุ่ม
สามจูม สามจูม ขาวก็มีบาดนี้ เอาพี่น้อง
เทิงเขียวเทิงขาวเนาะค่ะ ป่านี้เพิ่นสิออกรวมกันแน่ค่ะ
เนียน โซ่ครับ
สามจุ่มงาม
ๆ งามๆครับ แห้งมันพี่น้อง วันนี้ หนึ่ง สอง ใส่ นับ สาม สี่ ห้า ปนอิ่มแล้วพี่น้อง ใส่พริกหลายๆ เอาครับ
มานำกันค่ะ
มันมานำกันพี่น้อง มาพี่น้อง ไม้เด็ด ไม้เลาะทาง เห็นบ่ โอ้ย กำลังออก เพิ่งออกครับพี่น้อง เนียน
ห้อยก็ตัดขา จุ่มกำลังออกจ้า
แมงเม่า ปูนพี่น้อง หนูแดงอยู่ปุ่นครับ ย่างครับบัดนี้ ย่างคือเก่าครับ แบบมื้อวานพี่น้อง เป็นจังได๋ พ้อบ่ <laughs> ย่างคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ เปิดหัวมาดี แต่ถ่ายก็คือเก่าครับ ไปเข้าไปข้างในพี่น้อง ไป เพิ่มเติมหรือเปล่า
บ่ คือเก่า
เหมือนเดิม ไปครับ
ไม่มีเพิ่มเติม
ไม่มีเพิ่มเติม มาพี่น้อง เห็ดไข่ดอกนี้พี่น้อง อุ้ย งามๆ ครับ งามแฮงว่าซั่น เอ้ย เอาตัวไม้ตัวนี้ออก
เห็นบ่
เห็นแล้ว
ไกลๆ ก็ได้บ่ ไกลได้บ่
เต็มที่แล้วครับ งามครับ เบิ่ง เอ้ย ขา
ขา
งามๆ พี่น้อง
คันตี 2 สิส่ำใด
แม่น สวยๆ พี่น้อง
งาม
มาพี่น้องครับ ดอกงามๆ พี่น้อง เปิ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เอา เก็บที่ครับบัดนี้ ปาด
งามแฮงเด้อจ้ะ
สวยๆ ครับ พี่น้อง เกือบเน่าละ ใส่ได้บ่
เขาละ ใส่ได้อยู่จ้ะ ปึ๊บ ขา
ถืองาใหม่ดิ เอางาใหม่ออกนี่
เดี๋ยวจ้า ดอกแข็ง
สวยๆ ครับ เห็นบ่พี่น้อง ขาวๆ เลยบัดนี้
มื้อวานก็มา
มื้อวานก็บ่งดี
กะบางเดียว แต่กะบ่เห็นเนาะ
มื้อวานก็บางนี้นี่
แต่ก็จังบ่เห็น
งามๆ ครับ
ดอกแข็ง
มาพี่น้องครับ พอแล้วพี่น้อง โอ้ย บานแล้ว
บาน
บานแล้วพี่น้อง บาน บาน ตุ่มข้างใต้
เนาะ เอามีตุ่มอีก คู่กันอยู่ได้จ้ะ
ดูสิครับ ข้างทางคือเขาพี่น้อง
จุ่ม
มีอีกไหม
ไม่รู้ ยังไม่หาเลย เห็ดแป้งดอกแข็งๆค่ะ ไปเติมกันแกง แบบนี้ จำนวนคืนนี้จ้าพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่จ้ะได้พอแกงอยู่จ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวหนูแดงสิมาล้างไว้เนาะ นี่เห็ดแป้งแม่นบ่
เด็ปนหนึ่งโอ้ยบ่แม่นเฮ็ดเมา
นี่ติเลย
มาจั่งใดนั่น
หมูเลย
ขาเจ้าของ เอ้า
พอได้อยู่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวหนูแดงสิล้าง ใส่ตู้เย็น ล้างไว้ก่อน กลางล้างไว้ เบิ่งเลยจ้ะจุ่มใหญ่ๆเนาะ ยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ขา สุดยอดสุดยอดจ้า หามาแล้วเด็กซ้ำได้ก็ต้องล้างไว้ค่ะพี่น้อง
ดอกงามๆพี่น้อง ท้องพี่ กำลังล้างเนาะครับ ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวเลย เบ้ยหลังไหม
พี่น้องครับ
จ้า
เห็ดไข่
เป็นงานคืนนี้
เอาละพี่และน้องครับ ดอกงามๆพี่น้องมื้อนี้
ค่ะพี่น้องค่ะงามแห้งค่ะพี่น้องเบิ่งจุ่ม
เบิ่งพี่น้อง
จุ่มใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกไลค์ค่ะขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้หนูแดงกับบ่าวเม้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม พี่น้อง เห็ดไข่ดอกนี้พี่น้องครับ
เหลือใจ
ป่นแซ่บๆ